แอปเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับแอปนี้เนี่ยผมทำการถอนเงินมาแล้วมากกว่า สามหมื่น บาทนะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้ดูด้วยนะครับใครสนใจในการทำเงินเข้า Wallet จากการเล่นเกมเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับการเล่นเกมเนี่ยเล่นแล้วมีรายได้ด้วยนะครับผมถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับทำเงินมาแล้วมากกว่า สามหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปด้วยนะว่าวิธีการถอนถอนอย่างไรถอนแล้วได้เงินจริงหรือเปล่าไปดูในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin เล่นไปหาเงินไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหารายได้เสริมจากการเล่นเกมถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็ยังกลับเข้ามาเล่นต่อได้เหมือนเดิมเลยลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดมีวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็ดูตามคลิปได้เลยวิธีการถอนเงินก็จะมีสอนให้ด้านล่างแล้วก็ในคลิปนี้ด้วยนะพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันคืออะไรทำยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับดูที่แท็บเมนูด้านล่างนะครับมีเพียงแค่สี่เมนูเท่านั้นนะครับมีหน้าแรกมินิเกมกิจกรรมและก็ฉันเนาะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูก่อนเพื่อเป็นการอัปเดตว่าทางแอป Tap Coin เนี่ยมันยังจ่ายหรือเปล่านะครับกดมาที่ฉันนะแล้วก็กดไปที่การถอนนะครับยอดตอนนี้เนี่ยมีที่สามร้อยสามสิบสี่บาทนะครับกดถอนได้เลยอ่าโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีจำนวนเงินให้เราเลือกถอนเนาะในการถอนเงินนะครับเราก็เลือกตามจำนวนเงินหรือว่าตามคะแนนที่เรามีเพียงพอในการแลกได้เลยสองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ในการแลกของรางวัลนะครับไม่มีเงื่อนไขในการแลกนะสลับสองร้อย ห้าร้อย และก็ หนึ่งพัน มีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็แลกได้เลยไม่จำเป็นต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะหรือการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจไม่ต้องนะครับมีคะแนนครบก็แลกได้เลยกดเลือกรายการแล้วก็กดเลือกช่องทางการรับเงินนะครับกดถอนเงินนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราได้เลยนะอ่าโอเคนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยก็ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะให้เราให้ คะแนนของแอปเนาะเราก็กดให้ไปนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของการแลกรับรางวัลสำเร็จแล้วนะครับของรางวัลที่เราทำการแลกไปนะครับหรือว่าเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยเขาก็จะทำการกำหนดไว้อยู่ที่ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับไม่เกินสามวันถึงเงินจะเข้าที่บัญชีของเราเนาะจากที่ผมเคยแลกมาเนี่ยมันก็ไม่เกินหนึ่งวันอยู่แล้วนะครับในการแลกรางวัลเนาะแล้วก็มาเช็คที่ประวัติการถอนตรงนี้ได้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของประวัติการแลกรับเงินรางวัลของเรานะครับหรือว่าประวัติการแลกเงินของเราทั้งหมดเลยนะครับรายการล่าสุดนะครับได้ทำการแลกไปตรงนี้นะนะครับมีเวลาและก็วันที่ให้เราดูนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน เก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาทีจำนวน สองร้อย บาทนะครับกำลังตรวจสอบยอดเงินอยู่นะครับอันนี้คือการแลกอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะถ้าหากว่าตรวจสอบสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นการแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่ True Money Wallet ของเรานะครับอันนี้ก็ต้องรอการตรวจสอบก่อนนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูต่างๆนะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นเกมอย่างไรให้มันได้รับเงินเข้า True Money Wallet นะครับเมนูที่หนึ่งหน้าแรกนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเมนูด้านบนให้เราทำด้วยนะก็จะมีวงล้อแห่งโชคเล่นเกมสุดฮอตนะครับหารายได้จากการดูวิดีโอโค้ดอ่างเปาและก็เชิญเพื่อนนะครับทั้งหมดทั้งหมดด้านบนตรงนี้เนี่ยมีห้าเมนูนะครับเราก็สามารถเข้าไปทำได้เลยสำหรับเมนูด้านบนตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำได้เลยนะก็ไม่ว่าจะเป็นการหมุนวงล้อการเล่นเกมการดูวิดีโอโฆษณาสำหรับโค้ดอ่างเปาอันนี้ไม่มีโค้ดมาแจกนะครับและก็การเชิญเพื่อนนะครับอันนี้เราสามารถทำแล้วก็เชิญได้เลยซึ่งการเชิญเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ในการทำเหมือนกันหมดทุกคนนะครับอยู่ที่การทำของเราเองว่าเราเนี่ยจะทำด้วยวิธีไหนรูปแบบไหนทำอย่างไรนะครับซึ่งการเชิญเนี่ยทุกคนทำได้แน่นอนนะครับต่อไปนะครับภารกิจทั้งหมดภารกิจทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะเข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับเกมไหนแอปไหนที่มันให้คะแนนที่เยอะๆนะครับอย่างเช่นเกมที่หนึ่งนะครับตกปลาโชคดีลัดเจ็ดนะครับ ยี่สิบสี่จุดสอง เอ็ม นะครับผมหรือประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญคะแนนมันให้เราดูเลยตรงนี้ด้านบนนะครับนี่นะเป็นเงินบาทไทยที่มันกำหนดไว้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทจุดสี่สาม สตางค์ยอดเงินตรงนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับในการดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นแต่เราต้องมาดูตัวภารกิจนะครับว่าการทำภารกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับถ้ามันเป็นภารกิจในการเสียเงินในการทำก็ไม่แนะนำให้เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งในการเล่นเพราะว่ามันมีความเสี่ยงในการเติมเงินทำภารกิจเนาะบางคนเนี่ยอยากจะทำภารกิจผ่านก็คือเติมเงินเข้าไปนะครับยกตัวอย่างเกมนี้แล้วกันให้ดูเนาะเป็น Winner Club นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจโดยการฝากเงินครั้งแรกสำเร็จฝากครั้งที่สองฝากครั้งที่สามอันนี้มันก็ไม่คุ้มและกับการที่เราจะต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนาะเพราะว่ายอดเงินที่เขาให้เราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วเราต้องเติมเท่าไหร่นะครับถึงจะทำภารกิจผ่านนะครับ อันนี้ครั้งแรกเนี่ยเติมไปนะครับได้รับมันที่ สี่สิบ บาทนะครับ ครั้งที่สองได้รับมันที่ ห้าสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามได้รับ หกสิบ บาทนะครับ อันนี้มันก็ไม่คุ้มแหละกับการที่เราจะต้องเติม แนะนำให้เราเลือกแอปเกมที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนาะนะครับ อย่างเช่นเกมไหนที่มันเป็นการเล่นผ่านระดับเลเวลนะครับ ผ่านด่านให้ถึงตามระดับเลเวลที่เขากำหนดเนี่ยก็แนะนำอันนั้นจะดีกว่านะครับ ต่อไปเป็นเมนูที่สองนะครับมินิเกมสำหรับตัวมินิเกมเนี่ยเราไม่ต้องดาวน์โหลด เราไม่ต้องติดตั้ง เราสามารถเข้าเล่นผ่านบนแอป Tap Coin ในการรับคะแนนได้เลยนะครับ อันนี้เราเข้าไปเล่นได้เลยเนาะจะได้รับคะแนนเพิ่มเติม ในส่วนของเมนูที่สาม กิจกรรม กิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นการเช็คอินรายวัน เชิญเพื่อนภารกิจรายวันนะครับ ตรงนี้สามารถทำได้เลยนะครับ ส่วนเมนูสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการถอนเงินที่เราถอนไปก็มีการแจ้งเตือนสำหรับ TrueMoney Wallet เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้นะครับก็เป็นการแจ้งเตือนจากแอป Tap Coin นะครับ อันแรกเลย Tap Coin ขอแสดงความยินดีในการถอนเงินสำเร็จได้รับจำนวน สองร้อย บาทแล้วโปรดคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้ และก็มีการแจ้งเตือนจาก TrueMoney Wallet นะครับเติมเงินสำเร็จนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับผ่านทางอ่า Player Max หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของชื่อที่เขาเติมเข้ามาให้นะครับ เวลาก็ประมาณ สาม นาทีนะที่มีการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ไม่เกิน หนึ่ง นาทีเงินเข้าแน่นอนนะครับ นี่คือการถอนเงินครั้งล่าสุดของแอป Tap Coin นะครับก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิม ใครที่สนใจในการเล่นทำเงิน Wallet ก็สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ หรือถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ยก็ลองเข้ามาเล่นเพิ่มเติมดูได้เลย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ หาเงินฟรี TrueMoney Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ ใครที่กำลังมองหาการหาเงินออนไลน์บนอินเทอร์เน็ต หรือว่าอยากจะมีรายได้เสริมเข้า TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำตรงไหนทำแบบไหนถึงจะได้รับเงิน Wallet แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบไม่ต้องลงทุนทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน ใครที่สนใจดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปเพื่อที่จะใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้งสองเวอร์ชันเลยนะจะเป็น Android หรือว่า iOS ส่วนใครที่อยากจะทำบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้เลย ในคลิปเนี่ยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยเนาะส่วนลิงก์การดาวน์โหลดลิงก์การสมัครเนี่ยจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์สามารถกดลิงก์สมัครดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็ยังเข้ามาเล่นทำเงินได้ปกติสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับถ้าไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของการเชิญเพื่อนนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยเนาะวิธีการสมัครของแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมหรือว่าดูด้านล่างตรง คำอธิบายเพิ่มเติมได้นะจะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับเมนูด้านล่างเป็นเมนูภาษาไทยมีเพียงสามเมนูด้านล่างเท่านั้นนะครับด้านล่างตรงนี้หน้าหลักนะครับในส่วนของขั้นตอนแรกหลังจากที่เราสมัครเสร็จเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ข้อมูลการบริโภคของการใช้งานของแอปก่อนก่อนนะครับอันนี้จำเป็นนะในการกรอกข้อมูลแนะนำให้เรากรอกให้ครบถ้วนนะครับพอเราทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการใช้งานของแอปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีแค่วิธีเดียวนะครับหนึ่งคือการทำแบบสำรวจนะครับในการหาคะแนนหรือว่าในการทำรายได้แต่ถ้าเราอยากจะเล่นเกมเนี่ยไม่มีนะเพราะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามเนาะคะแนนที่เราจะได้รับเพิ่มเติมก็คือการเชิญเพื่อนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับในส่วนของหน้าหลักนะครับมันจะมีหัวข้อเนาะการทำแบบสำรวจของคุณอันนี้จะเป็นงานที่เราสามารถทำได้ในการรับคะแนนนะครับสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับถ้าของใครสมัครแล้วยังไม่มีงานเข้ามาเนี่ยอันนี้ต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราสมัครแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีงานเนาะสำหรับวิธีการตรวจเช็คงานของเราเนี่ยเราสามารถดูในส่วนของอีเมลได้นะเขาก็จะส่งผ่านอีเมลของเราด้วยที่เราสมัครไว้นะครับเราสามารถเข้าไปเช็คในอีเมลของเราได้เลยเวลาเราทำนะครับเราก็กดเข้าไปทำตรงนี้ได้เลยนะสำหรับการทำแบบสำรวจนะครับก็พยายามทำให้ผ่านเนาะถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเมนูที่สองเป็นคะแนนคงเหลือนะครับมันก็จะแสดงในส่วนของคะแนนที่เราได้รับมานะครับแล้วก็เป็นคะแนนที่เราใช้ในการแลกของรางวัลนะครับแลกไปล่าสุดในวันที่ยี่สิบสามเดือนเก้านะหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนอันนี้ก็แลกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการแลกด้วยว่าต้องแลกอย่างไรนะต่อไปการใช้คะแนนในเมนูที่สามในการแลกรางวัลแล้วก็กดเข้ามาที่เมนูที่สามถ้าหากว่าเราต้องการแลกรางวัลสำหรับ True Money Wallet หนึ่งร้อยบาทแล้วก็กดเลือกรายการได้เลยแต่ว่าต้องมีคะแนนให้ครบตามจำนวนก่อนเนาะถึงจะทำการแลกได้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะอธิบายนะครับในส่วนของการแลกรางวัลวิธีการใช้สิทธิ์ในการแลกนะครับเขาก็จะบอกตามนี้เลยแล้วก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะการบริจาคนะครับการกุศลอันนี้เราก็บริจาคได้นะครับการเติมเงินเข้ามือถือนะครับก็จะมี เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move นะครับก็ตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับผมประมาณนี้ต่อไปนะครับในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนถ้าหากว่าเราอยากจะมีรายได้หรือว่าคะแนนเพิ่มเติมกดไปที่สามขีดด้านบนซ้ายมือพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีเมนูหน้าหลักคะแนนคงเหลือรางวัลแล้วก็การเชิญนะครับเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ในส่วนของ ยู อาร์ แอล นะครับหรือว่าลิงก์นะครับตรงนี้เราสามารถกดคัดลอกได้เลยแล้วเราก็นำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคความสามารถของตัวเราเองว่าจะทำด้วยวิธีไหนในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนาะการเชิญเพื่อนนะครับเข้าร่วมในส่วนของแอปเนี่ยและทำการสร้างอิทธิพลต่ออนาคตร่วมกันนะครับนอกจากนี้คุณจะได้รับคะแนนสามร้อยคะแนนสำหรับ ทุกๆการแนะนำนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับทำอย่างไรถึงเราจะได้รับคะแนนจากการเชิญเพื่อนหนึ่งเลยคือมีคนดาวน์โหลดนะครับจากลิงก์การเชิญเพื่อนของเราแล้วก็ทำการสมัครตอบแบบสำรวจแบบสอบถามให้ผ่านหรือว่ามีการใช้งานนั่นเองนะถึงเราจะได้รับคะแนนตรงนี้นะครับถ้ามีคนสมัครแล้วคนไม่ทำเลยไม่ใช้งานเลยเนี่ยอันนี้เราก็จะไม่มีรายได้จากการเชิญเพื่อนนะต่อไปวิธีการแลกเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนว่าแลกแบบไหนแล้วก็เติมเงินอย่างไรนะครับโอเคนะครับพอเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็กดไปที่การแลกรางวัลนะครับเลือกรายการ True Money Wallet ถ้ามันมีรายการให้เราเลือกแลกเนาะพอเรากดเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีการแลกรางวัลด้านล่างนะครับก็ให้เรากดแลกรางวัลได้เลยจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการยืนยันออเดอร์นะครับในการแลกรางวัลของเราก็จะมีชื่อนามสกุลแล้วก็การติ๊กถูกตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อนามสกุลได้เลยนะครับเป็นภาษาไทยได้นะก็พิมพ์ลงไปนะครับพอมันขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมหรือว่ามันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แล้วเนี่ยก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดยืนยืนยันคำตอบตรงนี้ได้เลยจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นขอบคุณสำหรับคำสั่งนี้ก็กดตกลงตรงนี้ได้เลยนะพอมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับในส่วนของรางวัลที่เราได้รับเนี่ยมันก็จะจัดส่งผ่านทางอีเมลนะครับอขอบคุณที่เลือกรางวัลจากทางแอปเนาะเป็น True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทแบบนี้เลยเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันก็จะมีในส่วนของลิงก์ในการเติมเข้า wallet ตรงนี้นะครับแล้วก็กดลิงก์ตรงนี้ในการเติมเงินได้เลยนะพอเรากดลิงก์มาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมูลค่ารางวัลหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็กดเติมเงินแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ได้เลยการใส่เบอร์ wallet นะครับตรงนี้นะครับผมใส่ทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะไม่ต้องอ่ากรอกชื่อนามสกุลนะครับเป็นเบอร์ทั้งสองช่องเลยใส่ทั้งหมดสิบตัวนะครับก็คือใส่ศูนย์นำด้านด้วยนะก็พิมพ์ให้ครบแล้วก็กดเติมเงินได้เลยพอเราเติมเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมแต่ว่าปุ่มเติมเงินเนี่ยมันจะหายไปนะแล้วก็เงินที่เราเติมไปเนี่ยมันจะเข้า True Money Wallet ทันทีแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือการเติมเงินเข้า Wallet นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยการใช้งานก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่สนใจอยากจะลองสมัครลองเล่นดูเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามในคลิปได้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็ยังเข้ามาเล่นทำเงินได้ปกติสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับถ้าไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของการเชิญเพื่อนนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยเนาะวิธีการสมัครของแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมหรือว่าดูด้านล่างตรงคำอธิบายเพิ่มเติมได้นะจะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับเมนูด้านล่างเป็นเมนูภาษาไทยมีเพียงสามเมนูด้านล่างเท่านั้นนะครับ ด้านล่างตรงนี้หน้าหลักนะครับในส่วนของขั้นตอนแรกหลังจากที่เราสมัครเสร็จเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ข้อมูลการบริโภคของการใช้งานของแอปก่อนก่อนนะครับอันนี้จำเป็นนะในการกรอกข้อมูลแนะนำให้เรากรอกให้ครบถ้วนนะครับพอเราทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการใช้งานของแอปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีแค่วิธีเดียวนะครับหนึ่งคือการทำแบบสำรวจนะครับในการหาคะแนนหรือว่าในการทำรายได้แต่ถ้าเราอยากจะเล่นเกมเนี่ยไม่มีนะเพราะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามเนาะคะแนนที่เราจะได้รับเพิ่มเติมก็คือการเชิญเพื่อนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับในส่วนของหน้าหลักนะครับมันจะมีหัวข้อเนาะการทำแบบสำรวจของคุณอันนี้จะเป็นงานที่เราสามารถทำได้ในการรับคะแนนนะครับสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับถ้าของใครสมัครแล้วยังไม่มีงานเข้ามาเนี่ยอันนี้ต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราสมัครแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีงานเนาะสำหรับวิธีการตรวจเช็คงานของเราเนี่ยเราสามารถดูในส่วนของอีเมลได้นะเขาก็จะส่งผ่านอีเมลของเราด้วยที่เราสมัครไว้นะครับเราสามารถเข้าไปเช็คในอีเมลของเราได้เลยเวลาเราทำนะครับเราก็กดเข้าไปทำตรงนี้ได้เลยนะสำหรับการทำแบบสำรวจนะครับก็พยายามทำให้ผ่านเนาะถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเมนูที่สองเป็นคะแนนคงเหลือนะครับมันก็จะแสดงในส่วนของคะแนนที่เราได้รับมานะครับแล้วก็เป็นคะแนนที่เราใช้ในการแลกของรางวัลนะครับแลกไปล่าสุดในวันที่ยี่สิบสามเดือนเก้านะหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนอันนี้ก็แลกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการแลกด้วยว่าต้องแลกอย่างไรนะต่อไปการใช้คะแนนในเมนูที่สามในการแลกรางวัลแล้วก็กดเข้ามาที่เมนูที่สามถ้าหากว่าเราต้องการแลกรางวัลสำหรับ True Money Wallet หนึ่งร้อยบาทแล้วก็กดเลือกรายการได้เลยแต่ว่าต้องมีคะแนนให้ครบตามจำนวนก่อนเนาะถึงจะทำการแลกได้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะอธิบายนะครับในส่วนของการแลกรางวัลวิธีการใช้สิทธิ์ในการแลกนะครับเขาก็จะบอกตามนี้เลยแล้วก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะการบริจาคนะครับการกุศลอันนี้เราก็บริจาคได้นะครับการเติมเงินเข้ามือถือนะครับก็จะมี เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move นะครับก็ตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับผมประมาณนี้ต่อไปนะครับในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนถ้าหากว่าเราอยากจะมีรายได้หรือว่าคะแนนเพิ่มเติมกดไปที่สามขีดด้านบนซ้ายมือพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีเมนูหน้าหลักคะแนนคงเหลือรางวัลแล้วก็การเชิญนะครับเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ในส่วนของ ยู อาร์ แอล นะครับหรือว่าลิงก์นะครับตรงนี้เราสามารถกดคัดลอกได้เลยแล้วเราก็นำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคความสามารถของตัวเราเองว่าจะทำด้วยวิธีไหนในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนาะการเชิญเพื่อนนะครับเข้าร่วมในส่วนของแอปเนี่ยและทำการสร้างอิทธิพลต่ออนาคตร่วมกันนะครับนอกจากนี้คุณจะได้รับคะแนนสามร้อยคะแนนสำหรับ ทุกๆการแนะนำนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับทำอย่างไรถึงเราจะได้รับคะแนนจากการเชิญเพื่อนหนึ่งเลยคือมีคนดาวน์โหลดนะครับจากลิงก์การเชิญเพื่อนของเราแล้วก็ทำการสมัครตอบแบบสำรวจแบบสอบถามให้ผ่านหรือว่ามีการใช้งานนั่นเองนะถึงเราจะได้รับคะแนนตรงนี้นะครับถ้ามีคนสมัครแล้วคนไม่ทำเลยไม่ใช้งานเลยเนี่ยอันนี้เราก็จะไม่มีรายได้จากการเชิญเพื่อนนะต่อไปวิธีการแลกเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนว่าแลกแบบไหนแล้วก็เติมเงินอย่างไรนะครับโอเคนะครับพอเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็กดไปที่การแลกรางวัลนะครับเลือกรายการ True Money Wallet ถ้ามันมีรายการให้เราเลือกแลกเนาะพอเรากดเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีการแลกรางวัลด้านล่างนะครับก็ให้เรากดแลกรางวัลได้เลยจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการยืนยันออเดอร์นะครับในการแลกรางวัลของเราก็จะมีชื่อนามสกุลแล้วก็การติ๊กถูกตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อนามสกุลได้เลยนะครับเป็นภาษาไทยได้นะก็พิมพ์ลงไปนะครับพอมันขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมหรือว่ามันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แล้วเนี่ยก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดยืนยืนยันคำตอบตรงนี้ได้เลยจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นขอบคุณสำหรับคำสั่งนี้ก็กดตกลงตรงนี้ได้เลยนะพอมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับในส่วนของรางวัลที่เราได้รับเนี่ยมันก็จะจัดส่งผ่านทางอีเมลนะครับอขอบคุณที่เลือกรางวัลจากทางแอปเนาะเป็น True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทแบบนี้เลยเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันก็จะมีในส่วนของลิงก์ในการเติมเข้า wallet ตรงนี้นะครับแล้วก็กดลิงก์ตรงนี้ในการเติมเงินได้เลยนะพอเรากดลิงก์มาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมูลค่ารางวัลหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็กดเติมเงินแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ได้เลยการใส่เบอร์ wallet นะครับตรงนี้นะครับผมใส่ทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะไม่ต้องอ่ากรอกชื่อนามสกุลนะครับเป็นเบอร์ทั้งสองช่องเลยใส่ทั้งหมดสิบตัวนะครับก็คือใส่ศูนย์นำด้านด้วยนะก็พิมพ์ให้ครบแล้วก็กดเติมเงินได้เลยพอเราเติมเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมแต่ว่าปุ่มเติมเงินเนี่ยมันจะหายไปนะแล้วก็เงินที่เราเติมไปเนี่ยมันจะเข้า True Money Wallet ทันทีแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือการเติมเงินเข้า Wallet นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยการใช้งานก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่สนใจอยากจะลองสมัครลองเล่นดูเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามในคลิปได้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ